ค่ะ แดดร้อนๆตอนเที่ยงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มีจัดส่งฟอร์ดค่ะ ปลายทาง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ หนึ่งคันค่ะ ตัวรถใบดันผานสามค่ะ มีลูกค้ามาจบไว้เมื่อวานนี้นะคะ ก็ทีแรกว่าจะนัดส่งวันจันทร์ค่ะ ก็เลยเลื่อนมาเป็นส่งวันนี้เป็นคิวเย็นเอานะคะ คิวบ่ายคิวเย็นเอาค่ะ ลูกน้องว่างพอดีค่ะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดมากๆนะคะสำหรับฟอร์ดคันนี้ค่ะ ฟอร์ดก็ยังมีว่างอยู่นะคะ เป็นฟอร์ด ห้าพันเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตัวรถใบดันผันพวนค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันพัน อ่า เก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ฟอร์ด ห้าพันทับเจ็ดเจ็ด นะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ มีคลิปไถอยู่อีกคลิปนึงอยู่นะคะสำหรับฟอร์ดคันนี้ค่ะจะ ห้าพันทับเจ็ดเจ็ด มีเล่มทะเบียนค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท อีกคันนึงเป็นฟอร์ด เจ็ดพันเจ็ด นะคะ ตัวรถใบดัน ผานเจ็ดค่ะ สภาพสวยๆค่ะ ตัวรถใบดันผานเจ็ด สี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ ค่ะ สนใจรถไถคูโบต้ายันมาอีเซกิฟอร์ดก็เข้ามาสอบถามกับว.เจริญแทรกเตอร์ของเราได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าหกโมงเย็นค่ะ ค่ะ เอาสั้นๆแค่นี้นะคะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ค้าร้อน